เอาใจสายหวาน วันนี้แม่ฝนจะแวะมาบอกสูตรสังขยาใบเตย สูตรนี้เป็นอีกหนึ่งสูตรที่รสชาติดี หอมหวานมันอร่อยลงตัวมากๆ วิธีการทำก็ไม่ยาก จะได้สังขยาใบเตย ที่มีความหอมหวานละมุน สีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อยากรู้ว่าทำยังไง ไปดูกันค่ะ ส่วนผสมที่ใช้ก็จะมีน้ำกะทิ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำใบเตย สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นมข้นหวาน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นมข้นจืด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ไข่ไก่เบอร์สอง ใช้ สาม ฟองนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ห้าสิบ กรัม ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาว หรือว่าเป็นน้ำตาลทรายไม่ขัดสีก็ได้นะคะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด ห้าสิบ กรัม เนยจืด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชาค่ะ เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเริ่มทำกันเลย เราจะเตรียมชามผสมนะคะ ชามผสมที่ใช้ก็จะใช้เป็นชามสเตนเลสแบบนี้เลยค่ะ ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปได้เลย ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลทราย แล้วก็ไข่ไก่เข้ากันดี คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ แล้วก็ใส่นมข้นจืดลงไป ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ ใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไป ใส่น้ำกะทิตามลงไปได้เลยค่ะ จะใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จรูป หรือว่าจะใช้เป็นกะทิคั้นสดก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำใบเตย แม่ฝนปั่นแล้วก็คั้นเอาเฉพาะน้ำนะคะ แบบเข้มข้นเลย ตามด้วยแป้งข้าวโพดแล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีนะคะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็สามารถใช้เครื่องปั่นปั่นได้ค่ะ พอคนทุกอย่างละลายเข้ากันดีจนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ ก็โอเคแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ต้มให้น้ำเดือดเลยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะหรี่ไฟใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ทำแบบนี้นะคะ การทำแบบนี้จะทำให้สังขยามีความเนื้อเนียนละมุนนั่นเองค่ะ หรี่ไฟลงมาหน่อยนะคะ จะได้ไม่ร้อนมือ คนไปเรื่อยๆ แม่ฝนใช้เวลาประมาณคน สิบถึงสิบห้า นาที พอสังขยาเริ่มมีความเหนียวข้นแบบนี้นะคะ ก็เริ่มใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่เนยจืดลงไป แม่ฝนใช้เนยจืดประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เนยจืดจะทำให้สังขยาของเรามีความหอมมากขึ้น แล้วก็ทำให้สีขึ้นเงาแบบนี้เลยค่ะ ปิดเตาได้เลยค่ะทุกคน คนต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้สังขยาใบเตยสีสวยๆ ไว้ทานคู่กับขนมปัง หรือว่าจะทำเป็นไส้ขนมก็อร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยจริง สำหรับคลิปนี้ถ้าดีแล้วก็มีประโยชน์ แม่ฝนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย